สวัสดีครับตอนเช้านี้ครับ พากันมายามกุ้งครับ ใส่ไว้ที่ไม้แตงว่านนี่ครับ ว่าสิได้ก็บ่ได้ครับ เช้านี้ครับ
โอ้ตะปูเต็มอยู่โบ
เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากติดตามด้วยครับเข้ามาเบิ่งนำครับ ว่าสิได้ก็บ่ได้ครับ
นี่ตะปูเต็มเหมือนนี่อยู่โบ
ว่าสิได้ จักโตครับเช้านี้ครับ
ปูหลายครับ ครับ เขาจะปูหลายโพด
เขาบ่ครับ เขาอยู่บ่
แม่งตะปู
โอ้ยกระปูครับมีได้ได้ได้กระปูครับ
เอาปูน่ะไปดองอ่ะเอา
เอากระปูไปดองครับ หลังแรกก็ได้แต่กระปูครับบ่ได้กุ้งบ่โตครับ
บ่กล้าเข้าแล้วกุ้ง ปูหลายโพด
ปูปูปูครับ
นะครับโอ้ ประมาณครึ่งโลเลย
เอ่อไปดูหลังที่สองครับว่าสิถือกุ้งก็บ่ถือครับ หลังที่สองครับ
กับปูหลายไปเลย บ่เข้าเลย
ไป ลุ้นด้วยกันครับว่าสิได้ก็บ่ได้ครับนี่หลังที่สองครับนี่
นะ เออ
หลังสองครับ
กุ้งบ่กล้าเข้า
โอ้หลังที่สองก็มีแต่
มีแต่ปูโอ้ปูบูเขาโบ
ปูครับ ได้ปลาบูตัวหนึ่งครับ หลังที่สองครับ
โอ้มีปูบูเสย
โอ้ยปลาเขาครับ กุ้งบ่ได้บ่โตครับ
กุ้งได้อยู่สองตัวปูกินหมดแล้ว
ปูกินหมดแล้วครับกินกุ้งหมดแล้วครับ
จะได้ปูเลยไปดอง
เอากระปูครับเอากระปู
โอ้กุ้งเขาหลายอยู่บูเนี่ย
เขาหลายอยู่แล้วแต่กุ้ง
บูกินหมดเลยนะ
ปูมันแดกหมดแล้ว
โอ้ อ่ะไปอะไรเก็บมาแต่พุ่นติ
อืมได้เก็บมันได้ผลเยอะ
เอาไปเก็บเปียกย่างขึ้นไปพุ่นรถ
ไป เก็บมาได้ผลแล้ว มองเรื่อยๆ
ผ่านย่างวนคือเก่า บ่เข้าดอกเข้าปูกินหมดเลย เข้าอยู่
เอาหลังที่สามครับหลังที่สามหลังที่สาม
เออทอดทอดก้อยนะ
ดูหลังที่สามครับมันที่ได้กุ้งก็บ่ได้ครับ
มันหลาย บ่เข้าดอก
ได้กุ้งก็ได้ปูครับ
ปูหลายโพด หัว อาหารนี่แหละ
โอ้หลังที่สามก็มีแต่ปูครับ
โอ้ยเขาอยู่ปูเขากินหมดเลยตายหมดแล้วกุ้ง
หลังที่สามก็มีแต่ปูครับ กุ้งไม่ค่อยมีครับ
บ่มีอะไรตายหมดแล้วพุ่นน่ะ ปูกินน่ะ อืมเขาหลายตัวอยู่นี่น่ะ โอ้
ไปดูหลังที่สี่ครับมอสีได้ก็บ่ได้ครับหลังที่สี่ครับ มันจะถือยังครับนี่
เข้าหลายอยู่นี่
หลังที่สี่นั่นจะถือยังครับ
มันขึ้นลงไปหรอกมันอยู่ติด
หลังที่สี่ครับนี่
ตะปู กุ้งมากล้าเขาเขาอยู่ปูไปกินหมด
หลังที่สี่โอ้โหหลังที่สี่ถือแต่ปูครับ
เขาอยู่นี่ กุ้งหลายตัวอยู่นี่ปูกิน
กุ้งก็ได้หลายตัวอยู่ครับ หลังสี่สี่ครับนี่
อืมกุ้งหลายตัวอยู่ปูกัดกินเน่าหมดเลย โอ้มันเข่าอยู่
เขาอยู่แล้วแต่กระปูมันหลายเนาะ
เออ ถือแม่ไปน้ำมันปูปนได้ปะ
บีตัวนี้ลง นี่นี่ ดึงขึ้นเออบีตัวนี้ลง ปล่อยลง นี่บีบนี่ ปล่อยลง นี่นี่บีบล็อก
บ่ลงแม่มัน
ใส่แต่กระปู ดูหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าครับ ว่าสิมีกุ้งก็บ่มีครับมีกุ้งก็มีปูครับ มึงนำกันเด้อครับเด้อ
แต่แต่มีปลาปูนี่ต้องมีปลาคอย
หลังที่ห้าครับนี่
ตะปูน่ะอากลากเลย
โอ้
โอ้ปู
กระปูครับกระปู
กุ้งตายมาแล้ว
ปูก็หลายแท้บาดนี้เอาไปเฮ็ดจังได๋กินบาด
คือดองเนี่ย
มาใส่กุ้งได้ปูครับ
อากลากเลยพี่น้อง
หลังที่หาก็มีแต่กระปูครับ
นะ
หลังที่หกครับ หลังที่หกที่ถือยังน้อครับเนื้อถือปูก็ถือกุ้งครับ อาจผมว่าที่มีปูครับ ปูมันหลายครับ
กูไปเก็บสามหลังแล้วคืออันนั้นเสียได้หนึ่งวะโอ้
นี่ดิ
โอ้ยกุ้งตายหมด
โอ้ กุ้งก็ตายเบิดแล้วครับกุ้งครับ มีแต่กระปูกระปูมันกินกุ้งหมดแล้วครับ โอ้ได้ปลาปลาตัวหนึ่ง
โอ้
กุ้ง กระปูเขามากินกุ้งหมดแล้วครับนี่
เนี่ยพี่น้องมาแล้วไปเอาไปดองอ่ะ
<laughs> นี่หลายแท้บานนี่ ยังหลายเลยครับ เจ็ดครับหลังที่เจ็ดครับ หลังที่เจ็ดมันสิได้ก็บ่ได้ครับนี่มึงต้องกันเด้อครับเด้อได้ปูก็ได้กุ้งครับ
อ้าวคือมีปูขึ้น
อ้าวมีปูครับปู
มีปูแล้วครับเนี่ย
มีแต่ปูแล้วครับ หลังที่เจ็ดครับนี่โอ้หลังนี้หลังที่เจ็ดก็ได้หลายเลยครับ
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยกระปูครับกระปู หลังที่เจ็ดครับนี่
เบิ่งครับ
โอ้ย
ทั้งปูทั้งปลา
ทั้งปูทั้งปลาครับ
ขาวออกลากเนอะ
โอ้กระปูกระปูครับ ได้หลายเลยครับหลังที่เจ็ดนี่
มาครับไผเอาไปดองอ่ะ
มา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 ครับ หลังที่แปดครับหลังที่แปด
เนี่ย เบิ่งครับเต็มจอมส้ม
โอ้ยมีแต่ปูครับ หลังที่แปดครับ
อู้
กุ้งขึ้นแล้วบานี่กุ้งเต้นแล้วบานี่
อันนี้ก็จะปูกันเลยเนี่ย
หลังที่แปดที่ยกขึ้นมาครับ โอ
แม่
้
ง
ย
กุ้งหลายอยู่เนี่ย
กุ้งไหลอยู่ครับปูก็ไหลครับ โอ้ยหลังที่แปดครับ
โอ้กุ้งสดๆด้วยเนี่ย
กุ้งสดกุ้งสดครับ
ครับ เต้นดงเด้งด้วยโอ้ทั้งกุ้งทั้งปลา
โอ้ หลังที่แปดได้หลายแห่งครับ เอาเดี๋ยวไปเอ็น ขึ้นไปเมืองน้ำกันเนี่ยครับเด้อเดี๋ยวผมที่ไปไทยไม่เมืองไหมครับ
เช้านี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ได้ปลาบูตัวหนึ่ง
ปูนั่นไฟ เลือดปู
ได้กุ้งก็นิดเดียวครับ แต่ได้ปูเยอะ ปูห้าโลครับ เช้านี้ได้ปูห้าโล
ขายโลจักบาท